นี่คือสิ่งที่เราต้องกลัวนะครับทุกคน คนไทยที่เก่งที่สุดอ่ะจะไม่สร้างธุรกิจให้คนไทย จะสร้างธุรกิจให้คนอเมริกันโดนัลด์ทรัมป์พูดได้ชัดเจนว่าเขาอยากจะดึงคนที่เก่งที่สุดในโลกมาจอยที่ ยู เอส อีลอน มัสก์ is an immigrant เจนเซนหวัง is an immigrant สุดท้ายเจนเซนหวังสร้าง NVIDIA NVIDIA กลายเป็นอาวุธของอเมริกา ไม่ได้อาวุธของไต้หวัน อีลอน มัสก์สร้างเทสลาไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นรถยนต์ของ South South Africa เป็นรถยนต์ของของอเมริกา SpaceX สร้างได้แค่คนอเมริกาส่วนสุดท้ายคนไทยจะสร้าง เอ ไอ สร้างเทคโนโลยีให้กับคนอเมริกัน สิ่งที่ทรัมป์ต้องมองหามากขึ้นนะ
อืม
ผมหวังว่าจะเป็นสิ่งนี้นะ ลงทุนกับนิวเคลียร์ให้มากที่สุด We can land a rocket. We can't function a nuclear power plant. Rocket ยัง land ได้เลย We cannot build power plants. For sure we can.
อืม
Bitcoin คือทองของคนรุ่นใหม่
อา
สุดท้ายเราอยู่อยากได้ใจคนรุ่นใหม่อ่ะอยู่ก็ต้อง build อนาคตเพื่อคนรุ่นใหม่ด้วยเหมือนกัน
Tech Up อี พี นี้เราจะไปเกาะกระแสการเลือกตั้งในสหรัฐกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่จะกำหนดทิศทางโลกในหลาย ๆ เรื่องเลยก็ว่าได้ โดยเราจะไปพูดคุยกับหนึ่งในบุคคลที่ออกตัวเชียร์โดนัลด์ทรัมป์กันอย่างจริงจัง อย่างคุณ ซี เค เจิง ซี อี โอ Fastwork มาดูกันว่าในมุมมองของคุณ ซี เค เขามองว่าวงการเทคโนโลยีจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ายังไม่ทันได้เริ่มสัมภาษณ์ ยังไม่ได้ยิงคำถามแรกเลย เขาก็ลั่นออกมาแล้วนะครับว่าทรัมป์คือผู้ชนะครับ
Trump's gonna win. I told you.
<laughs>
You know why? Because left propaganda คือข่าวของ leftist อ่ะ มันทำให้แบบคนที่เป็น Democrat อ่ะ คิดว่าตัวเองอยู่ใน
อืม
bubble แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย X อ่ะ X อ่ะคือ Republican X คือ propaganda ไม่ X คือประชาชน คนที่อยู่ใน Democrat อ่ะเขาอยู่ใน bubble มากๆอ่ะถ้าจะชนะแบบ landslide เลยเป็นเป็นเหตุผลคืออะไรวะแปลว่าข่าวสารที่ออกมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าทรัมป์ไม่ดีอ่ะ
อือฮึ
มันคือสัดส่วนน้อยมากๆของสังคม Not surprised Trump's gonna win เพราะคามาลาไม่ได้ถูกเลือกโดยประชาชน
อืม
ไม่มีใครเลือกไม่มีเลือกคามาลาเลย Come on ใครเลือกคามาลาคามาลาอยู่ใน primary คามาลาจะไม่ชนะ ผมว่าตอนนี้ทรัมป์ชนะ สิ่งที่มันจะเกิดแน่ๆคือว่าทรัมป์จะปั๊มน้ำมันก็คือว่าทรัมป์ทรัมป์จะ drill oil, so energy price gonna go lower. So energy price gonna go lower แปลว่า ยู เอส จะ competitive ในเชิงของ energy production มากขึ้นในเชิงของในในมุมโลกพอสิ่งนี้เกิดขึ้นพอสิ่งนี้เกิดขึ้นปั๊บแปลว่าของจะ
อือฮึ
affordable มากขึ้น สิ่งที่เราต้องกังวลมากๆ คือ tariff ที่ทรัมป์เลือกตัดสินใจที่จะ impose นะเพราะทรัมป์ก็บอกว่าเขาจะเขาจะใช้ tariff สูงมากๆ ซึ่งมันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าเขาจะพยายามผลักดันให้ ยู เอส company อ่ะพยายามสร้างโรงงานใน ยู เอส ให้ได้ช่วยทรัมป์ก็พูดถึง exception ของ Apple แหละว่า ตอนนี้ ตอนนี้ทรัมป์เป็น president อ่ะทีมคุกไปคุยกับทรัมป์ว่าเฮ้ยเอ่อถ้า you เพิ่ม tariff ขนาดนี้ I สู้กับ Samsung ไม่ได้ทรัมป์ก็เลยบอกว่าโอเค I ให้ you exception แต่ว่า you ต้องสร้างโรงงานที่ ยู เอส นะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยโอ้สร้างโรงงานที่ ยู เอส มันจะเป็น competitive ในเชิงของราคาได้ยังไง ไม่จริงครับ มันทำได้ดูดูเทสลาสิครับเทสลามีโรงงานที่แคลิฟอร์เนีย มีโรงงานที่เท็กซัสใช่ไหมครับ สุดท้าย มันสามารถ competitive in terms of prices ได้ so so มันมันทำได้ครับ so so แต่ละประเทศเขาก็ต้องอยากให้โรงงานมันอยู่ในประเทศอยู่แล้ว
อือฮึ
พึ่งพาน้อยลง อันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่มัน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 ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว การที่มีอีลอนมัสช่วยเขารอบนี้ผมว่าอีลอนมัสมีอำนาจมหาศาลเลย ซึ่งอีลอน is เป็นบุคคลที่ค่อนข้าง into technology และผมก็เชื่อว่าใน in the advisory of Elon Musk, I think Trump will do a good job for technologies. ไม่ครับ ไม่ครับไม่ครับโดนัลด์ทรัมป์พูดได้ชัดเจนว่าเขาอยากจะดึงคนที่เก่งที่สุดในโลกมาจอที่
อือฮึ
ยู เอส
อ่า
เขาบอกชัดเจนในบทสัมภาษณ์ของเขานะครับว่าเขาบอกว่า
ครับ
top ห้าสิบ university ที่นักศึกษาคือคนมาจากคนที่ไม่ได้อยู่อเมริกา Harvard เอ็ม ไอ ที Columbia Princeton Diploma เนี่ยเอา Diploma ออกมันจะมี Green Card อยู่ด้วย ก็แปลว่าคนไทยอ่ะนี่คือสิ่งที่เราต้องกลัวนะครับทุกคน คนไทยที่เก่งที่สุดอ่ะที่เรียนที่ Harvard เอ็ม ไอ ที Columbia เขาจะได้ Diploma พร้อมกับ Green Card จะไม่สร้างธุรกิจให้คนไทย จะสร้างธุรกิจให้คนอเมริกาอีลอนมัสก์ is immigrant เจนเซนหวัง is immigrant สุดท้ายเจนเซนหวังสร้าง NVIDIA NVIDIA กลายเป็นอาวุธของอเมริกา ไม่ได้อาวุธของไต้หวันอีลอนมัสก์สร้างเทสลาไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นรถยนต์ของ South South Africa เป็นรถยนต์ของของอเมริกา SpaceX สร้างได้คือคนอเมริกาส่วนสุดท้ายคนไทยจะสร้าง เอ ไอ สร้างเทคโนโลยีให้กับคนอเมริกันและไม่ใช่ให้คนไทย นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมาก ซึ่งสิ่งที่สิ่งที่ทรัมป์จะไม่ยอมให้แน่ๆคือว่าเขาจะไม่ให้ swing state มี immigrant มหาศาลนี่คือสิ่งที่ทรัมป์จะไม่ยอมแน่ๆเพราะว่าสิ่งที่เดโมแครตพยายามที่จะทำคือว่าเขาอยากจะเขาอยากจะ import immigrant ให้มากที่สุดเข้ามาใน swing state เพนซิลเวเนียเป็นตัวอย่างนะครับคุณอันนี้ไม่ได้ผมโม้ไปเองนะ
อือฮึ
คุณดูที่ doc คุณดูที่เว็บไซต์เว็บไซต์ของ government ได้ของ ยู เอสนะครับ
อือฮึ
นี่คือที่ควบคุมด้วย Democrat เองด้วยนะ swing state อะ swing state หลาย state นะครับ triple digit สี่ปีที่ผ่านมา triple digit immigration จากคนคนที่ไม่อยู่ในอเมริกา เป็นคนที่ถือ green card ก็แปลว่า swing immigrant เข้ามาใน swing state ปั๊บ อีก สี่ ปีผ่านไปพอเขาได้ ยู เอส citizen ปั๊บ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่าเขาจะโหวต Democrat immigrant ส่วนใหญ่ครับเก้าแทบจะแบบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ยังไงก็โหวต Democrat อยู่แล้ว เพราะว่าแคลิฟอร์เนียเคยมี Republican state ตอนช่วงเวลาหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
อือฮึ
หลังจากเขาเปิดรับปั๊บ immigrant เข้ามาปั๊บ immigrant นี่แทบจะ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์โหวตโหวตสีฟ้าหมดเลยแปลว่าตอนนี้แคลิฟอร์เนียกลายเป็นสีฟ้ามากๆ ถ้า Democrat ยังพยายามผลักดันให้ immigrant เข้ามาใน swing state มากขึ้น สุดท้ายอเมริกาจะไม่ไม่เหลือ swing state เลยอเมริกาจะเหลือแต่สีฟ้าหมดเลยก็แปลว่านะด้านเป็นสิ่งที่ทรัมป์จะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ตอนนี้คุณย้ายเข้ามาในแคลิฟอร์เนียครับ ตอนนี้คุณได้สัญชาติของแคลิฟอร์เนีย ไม่ว่าคุณย้ายไปที่ไหนก็แล้วแต่บัตรของคุณน่ะก็ยังเป็นแคลิฟอร์เนีย ก็แปลว่าถ้าเขาย้ายที่เขาได้สัญชาติที่เพนซิลเวเนีย เขาย้ายไปที่ไหน เขาย้ายไปที่เท็กซัส เทนเนสซี อะไรว่ากันไปนะครับ สุดท้ายบัตรของเขาก็ยังเป็นเพนซิลเวเนีย ส่วนตอนนี้เขาโหวตยังไงก็เป็นเพนซิลเวเนีย
อือฮึ
ทรัมป์จะไม่ยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นครับ ทรัมป์เคยทำกับ Apple แล้ว สิ่งที่ทรัมป์เคยทำกับ Apple นี่คือว่า I ให้ you pass สี่ปีนี้ สามปีนี้ สองปีนี้
อ่า
ภายในสองปีนี้ you สร้างโรงงานที่อเมริกาให้ได้ ธุรกิจเสาหลักของอเมริกาไม่กระทบอยู่แล้ว เชื่อผมสิ
อืม
ทรัมป์ยังไงก็ต้องบายพาสให้
อืม
แต่ปัญหาคือว่าทรัมป์จะบอกว่า สองปีนะ คุณเวลามีเวลาสองปีคุณสร้างโรงงานให้ได้
อือฮึอืม
สิ่งที่ทรัมป์ต้องมองหามากขึ้นนะ ผมหวังว่าจะเป็นสิ่งนี้นะ ลงทุนกับนิวเคลียร์ให้มากที่สุด ลงทุนกับ nuclear energy ให้มากที่สุด เพราะว่าพลังงานจะเป็นสิ่งที่หายากมากในอนาคต เราไม่สามารถเผา fossil fuel อย่างนี้ได้ไปเรื่อยๆได้ใช่ไหมครับพลังงานจะเป็นสิ่งที่หายากมากๆ ซึ่งหนึ่งในวิธีการในการสร้างพลังงานสะอาดที่เหลือเฟือ is nuclear แต่ว่านิวเคลียร์ก็
อือฮึ
have a bad name, right? เราก็มีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ค่อยดีมาก แต่วันนี้เทคโนโลยีคือคุณกัน we can land a rocket. We can function a nuclear power plant. We can land rockets.
โอเค
Rockets ยัง land ได้เลย We cannot build power plants? For sure we can. ทรัมป์เขามองเห็นแล้วว่า community cryptocurrency มันเป็น community ของคนรุ่นใหม่เนาะ
อืม
และคนถ้าคุณอยากได้ได้ใจคนรุ่นใหม่อ่ะคุณต้องเข้าใจว่า Bitcoin มันคือทองของคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ไม่ได้อินกับทอง you เห็นเหรอรุ่นใหม่อายุ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยพยายามเก็บทอง ไม่มีรุ่นใหม่ชอบ Bitcoin Bitcoin คือทองของคนรุ่นใหม่
อืม อ่า
สุดท้ายเรา you อยากได้ใจคนรุ่นใหม่อ่ะ you ต้องบิวอนาคตเพื่อคนรุ่นใหม่ด้วยเหมือนกัน คุณจะยอมให้ Bitcoin เนี่ย Bitcoin Reserve the largest Bitcoin community อ่ะมันอยู่ที่อื่นเหรอ ถ้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์เขารู้ว่าคนรุ่นใหม่ชอบ Bitcoin เขาก็ต้องพยายามสร้างให้อเมริกาเป็นแหล่งรวมเสาหลักของคริปโตเคอเรนซีด้วยเหมือนกัน คนทั้งโลกที่ชอบบิตคอยน์จะได้ย้ายไปอยู่ที่อเมริกา
อ่า
คือผมอยากจะบอกคุณอย่างหนึ่งนะ ผมไม่ได้เป็นแบบ Republican ตลอดชีวิตนะ ผมเคยชอบแบบ Democrat ด้วยเหมือนกัน แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ ปัญหาคือว่า Democrat candidate ที่ผมชอบอ่ะ ที่ผมอาจจะเชื่อ ไม่ได้ถูกเลือก ไม่มีโอกาสถูกเลือกด้วยซ้ำไป Democrat elite ให้เอา puppet ที่เป็นคาเมล่าอยู่ข้างหน้า เพราะคาเมล่าเป็นคนที่เขาควบคุมได้ คนที่เขาควบคุมไม่ได้อยู่ข้างหน้าไม่ได้ลงชนะครับ
อ่า